แต่จะบอกเลยความพิเศษของคันนี้ที่เจ๊เอามารีวิวคือเจี๊ยบเปลี่ยนเบาะหนังภายในนะคะ เป็นแบบสีแดงเบนซ์เป็นสีที่แบบว่าเหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะ สวัสดีค่ะแฟนเพจนิสสันของเจี๊ยบนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ กับนิสสันคิกรุ่น E นะคะ ราคา 759,000 คันนี้ แต่จะบอกเลยความพิเศษของคันนี้ที่เจี๊ยบเอามารีวิวคือเจี๊ยบเปลี่ยนเบาะหนังภายในนะคะ เป็นแบบสีแดงเบนซ์เป็นสีที่แบบว่าเหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าลองมาชมภายนอกก่อนแล้วเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปชมภายในทีหลังนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นนิสสันคิกราคา 759,000 บาท เป็นรุ่น E นะคะ เป็นรถที่เจี๊ยบบอกเลยว่าตกแต่งดีไซน์มาจากโรงงานสวยแล้วนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำ piano black นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้จะมีเล่นโครเมียมด้วยนะคะ นี่คือด้านหน้าของรุ่น E นะคะ เรามาดูด้านข้างของรุ่น E กันค่ะ รุ่น E เนี่ยจะเป็นลายล้อแม็กลายเดียวกับรุ่น V และ VL เลยนะคะ จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวกระจกนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าสังเกตไหมคะว่าด้านข้างของเขาเนี่ยจะทำเป็นแบบสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะตัวนี้นะคะ ตัวกันด้านข้างนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นราวแหลกนะคะ คือราวหลังคาสีออกบรอนซ์เงินนะตัวนี้แล้วก็ตัวครีบฉลามอะค่ะ ด้านบนเป็นสีเทาแบบสีเดียวกับตัวรถ แต่ท้ายรถของรุ่น E อะจะต้องแจ้งก่อนว่าเขาจะเป็นไฟท้ายที่แยกซ้ายขวาจะไม่มีไฟทับทิมเชื่อมตรงกลางเหมือนในรุ่น V กับรุ่น VL นะคะ ตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้ครบเลยจากโรงงาน 4 จุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ภายในจะค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่น V และ VL ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในนะคะของรุ่นนี้จะต้องแจ้งก่อนว่าเขาจะเป็นสีดำแล้วจริงๆแล้วตัวนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้าแต่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเป็นแบบสีแนวแดงสปอร์ตเลยนะคะแล้วก็ตัววิทยุตัวนี้จะเป็นวิทยุที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คือตัวไฟ welcome แล้วก็ไฟ ambient light ด้านข้างประตูเห็นไหมคะจะไม่มีเลยนะคะตรงนี้จะไม่มีเลย ถามว่าด้วยฟังก์ชันด้วยราคา 700,000 กว่า เป็นรถที่ขับเคลื่อนรถไฟฟ้าจริงๆแล้วลูกค้าก็ลองดู เพราะตัวนี้มันก็ตอบโจทย์นะ ราคาไม่แรงนะคะ แต่ว่าได้ขับขี่รถไฟฟ้าจริงๆจะว่าก็เป็นฟังเพราะว่าจริงๆอะตัวคอนโซลกลางเหมือนกันนะ เป็นระบบเกียร์แบบเกียร์ระยาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีเหมือนกันเลยนะคะออโต้โฮนะคะมีเหมือนกันเลย จริงๆอะตัดไปนิดๆหน่อยๆในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ พวก เขาเรียกอะไรอะตัว blind spot warning เตือนจุดอับสายตาเขาจะไม่มีในรุ่นนี้ไว้ง่ายเราก็ต้องมองกระจกซ้ายกระจกขวาเอา มองกระจกหลังเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนก็ด้วยราคาเขา 700,000 กว่า แต่ได้ขับขี่รถประหยัดน้ำมันแล้วก็ไซส์ประมาณนี้รถไฟฟ้าจะว่าตอบโจทย์นะคะ ก็อยากได้รถนิสสันคิกรุ่น E นะคะ 759,000 พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะ เจี๊ยบมีรถพร้อมส่งมอบเลย ยิ่งเป็นสีเทาเนี่ยจะบอกเลยว่าลูกค้าจะได้เป็นคิวแรกเลยนะคะ ของเดือนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของนิสสันเจี๊ยบจะมีการมาอัปเดตนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับสต็อกรถแคมเปญนะคะ ก็สามารถโทรมาหาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 092-991-4965 หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดก็ @nissan2000 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามเจี๊ยบทุกคลิปเลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะจะเอารถแต่งสวยๆมาให้ชมอีกนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ